สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ กลับไปถึงเป้าหมายนะก็คือบ้านเรานะคะ พ่อแม่ของเราก็รอเราเนาะสุขสุขใดนะคะไม่เท่า สุขที่บ้านเรานะคะ ความสุขที่แท้จริงนะคะพี่น้องจ๋า ไปกลับไป กินข้าวฝีมือแม่นะคะกลับไปหาลูกๆหลานๆนะคะที่บ้านนะคะเนาะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะพามาในรัฐบาลไทยนะคะแนวทางรัฐบาลนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง ห้านะคะ แอดมินให้เด่นห้ากับเก้านะคะ เด่นห้าและเด่นเก้านะคะ เด่นห้านะคะก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะ ห้าเก้าห้า ส่วนเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ หกศูนย์นะคะเอา ฝนให้เด่นเก้านะคะไปเจาะหกไม่เป็นไรนะคะหกก็หกนะคะพี่น้อง ส่วนชุดกันนะคะก็เป็นเหมือนแปลงร่างให้เลยนะคะพี่น้อง หกสอง หกสี่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี สี่สอง หนึ่งสอง สี่ศูนย์ สามสอง เจ็ด แปด ศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะแอดมินชอบเก้าสี่สี่เก้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าเก้าเก้าห้า หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็น สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมนะคะกด love กดไลค์นะคะ แล้วก็ กดติดตามนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ถูกกันทุกครั้งทุกวันทุกรอบนะคะไม่ว่าจะเป็น วันนี้สามประเทศนะคะฮานอยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะ